ที่ทำการปกครองอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย อำเภอคลองขลุง มีพื้นที่ให้บริการแบ่งออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสาม หมู่บ้าน โดยมีประชากรทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยแบ่งโครงสร้างงานดังนี้ กลุ่มงานบริหารงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร ฝ่ายความมั่นคง สำนักงานอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน รวมทั้งสิ้น สามสิบ คน โดยปัจจุบันมี นายสดุดีพุทธัง ดำรงตำแหน่งนายอำเภอคลองขลุง การยกระดับงานบริการประชาชนได้มีการดำเนินการสำรวจข้อมูลความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มาวิเคราะห์ประกอบเพื่อพัฒนางานบริการให้มีความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย โดยแยกออกเป็น สอง มิติดังนี้ มิติที่ หนึ่ง การปรับปรุงสภาพทางกายภาพของหน่วยงาน มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก สามารถให้บริการที่ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ หรือ Universal Design เพื่อสามารถสร้างการบริการได้อย่างเสมอภาค และเท่าเทียมกับผู้รับบริการทุกกลุ่ม โดยการกำหนดให้มีจุดจอดรถสำหรับผู้พิการ พร้อมติดตั้งกริ่งขอความช่วยเหลือ ทางลาด ราวกันตก มีการจัดทำสัญลักษณ์แจ้งเตือนพื้นที่ต่างระดับ ที่นั่งสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ซึ่งได้มีการติดตั้งสัญญาณกริ่งขอความช่วยเหลือไว้ภายในห้องน้ำ จัดให้มีประตูเลื่อนเพื่อความสะดวก มีการจัดจุดที่นั่งพักรอบริการ จุดบริการน้ำดื่ม จุดบริการชาร์จโทรศัพท์มือถือ มีการติดตั้งไฟเพื่อให้แสงสว่างภายในอาคารที่เพียงพอ มีการเพิ่มจุดรอรับบริการ เพื่อลดการแออัดภายในอาคาร และจุดรับบริการนอกอาคาร มีระบบการขนส่งเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก ด้วยรถจักรยานยนต์รับจ้าง บริการเรียกรถยนต์ส่วนตัวและรถส่วนบุคคล โดยรถขนส่งมีเบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่ออย่างชัดเจน มีจุดแรกรับบริการช่วยเหลือโดยที่ที่ทำการปกครองอำเภอคลองขลุง ได้จัดตารางเวรกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนที่มารับบริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ไว้อย่างชัดเจน มิติที่ สอง การพัฒนาด้านการให้บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอคลองขลุง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บริเวณหลังคาที่ว่าการอำเภอคลองขลุง งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน มีการประชาสัมพันธ์ติดประกาศ ข้อมูลข่าวสารผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์ ณ อาคารที่ทำการปกครองอำเภอ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official Account ของที่ทำการปกครองอำเภอ ติดตั้งคอมพิวเตอร์พร้อมระบบอินเทอร์เน็ต เพื่ออำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ นอกจากนี้ยังได้จัดทำ คิว อาร์ Code สำหรับให้ประชาชนสแกน เพื่อเข้าถึงเว็บไซต์ อินโฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวสารเพื่อการติดต่อราชการ ครอบคลุมข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ โดยประชาชนสามารถใช้บริการสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองได้อย่างสะดวก รวดเร็ว มีการให้บริการ โดปา Citizen Services ในรูปแบบออนไลน์ โดยเป็นการบริการผ่านช่องทางดิจิทัล เช่นการขอคัด รับรองสำเนาทะเบียนราษฎร์ บัตรประชาชน สูติบัตร การแจ้งย้ายที่อยู่ ลดการเดินทาง และเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้บริการห้องสมุดออนไลน์ ห้องสมุดดิจิทัล ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที อ่านได้ทุกที่ ทุกเวลา มีหนังสือกว่า สองพัน เล่ม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม มีการให้บริการนัดจองคิวออนไลน์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อรับบริการ โดยแอปพลิเคชันไทยดี งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ และปรึกษาปัญหาได้หลายช่องทาง เช่น การติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านสายด่วน call center ช่องทางการร้องเรียนเรื่องราวร้องทุกข์ทางเว็บไซต์ อำเภอ ดอท คอม ตู้ราชสีห์รับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยที่ทำการปกครองอำเภอคลองขลุง จุดรับเรื่องราวร้องทุกข์ ณ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ การแจ้งผ่านช่องทางการร้องเรียนทางโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook ไลน์ Official Account อีเมลของที่ทำการปกครองอำเภอ คลองขลุง หนึ่ง สอง สาม สี่ แอท จีเมล ดอท คอม หน่วยบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ Mobile Unit เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชรา หรือผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ที่มีความจำเป็นต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน มีการจดทะเบียนสมรสนอกสำนักทะเบียน ณ สถานที่ที่กำหนด เช่น บ้านพัก โรงแรม หรือสถานที่อื่นที่เหมาะสม มีการประสานงานข้อมูลในประเด็นเรื่อง ทะเบียนอาวุธ สถานบริการ สถานการพนัน ข้อมูลผู้มีอิทธิพลร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ โดยใช้ข้อมูลจากระบบ e-โดปา License เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมาย ปราบปราม และรักษาความสงบเรียบร้อย นำไปสู่การจัดระเบียบสังคม โดยบูรณาการร่วมกับตำรวจ สาธารณสุข ตรวจตราสถานที่เสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมาย มีการประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแผนบริหารความต่อเนื่อง บี ซี พี ให้แก่ประชาชนที่มารับบริการทราบ เพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการได้ทราบถึงความต่อเนื่องของงานบริการ ทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงาน ตลอดจนสร้างความรู้ความเข้าใจ และสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ ประชาชนผู้รับบริการ และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการสนับสนุนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี การชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code โดยมีจุดบริการแลกเงินสด เพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการสามารถชำระค่าธรรมเนียมต่างๆได้สะดวกยิ่งขึ้น และมีระบบการชำระเงินแบบ e-bill โดยระบบ e bill dot dopa dot go dot th ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เป็นระบบการชำระเงินออนไลน์สำหรับบริการต่างๆของกรมการปกครอง เช่น การชำระค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตต่างๆ
ที่ทำการปกครองอำเภอคลองขลุงให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชน เพื่อให้การบริการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว พร้อมทั้งเพิ่มโอกาส และส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม ในการเข้าถึงการบริการภาครัฐ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลและการบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึงทั้งนี้ยังดำเนินการเชิงรุกพร้อมนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้ทุกที่ทุกเวลาตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทุกคนอย่างทั่วถึงเป็นธรรมและเท่าเทียมครับ